สวัสดีครับแฟนเพจ ยัง ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็ มาเรื่อยๆนะครับไอ้ศึกรามเกียรติ์ ตอนที่แล้วนะครับก็พูดถึงในเรื่อง ทศกัณฐ์มาเรียนวิชากับฤาษีโคบุตร นี่แหละครับก็ ตอนท้ายในหนังสือ ที่ผมเคยอ่านมาก็บอกว่า มันเป็นวิชาเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ไสยเวทก็คือ วิชานะครับนะวิชาอาคมต่างๆซึ่งพระฤาษี ในที่นี้ผมก็จะมาพูดในเรื่องของพระฤาษีโคบุตร ท่านก็เป็น เชี่ยวชาญนะครับเป็นชาญกล้าว่างั้นเถอะก็เป็น ครูบา หรือว่าเป็นอาจารย์ของทศกัณฐ์นะครับนะเพราะฉะนั้น ในเรื่องรามเกียรติ์นี้นะครับนะส่วนมากนั้น ที่เป็นตัวเอกๆตัวหลักๆนะก็จะมีครูบาอาจารย์ เป็นพระฤาษีนะครับนะเป็นพระฤาษี ไม่ใช่พระภิกษุเป็นพระฤาษีนะครับนะ มุนสดาก็เราเคยดูกันไหม ในละครช่องเจ็ดอ่ะเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่ไหมละครจักรจักรวงศ์อย่างนั้นเนี่ยครับ วิชาเก่งกล้า ท่านฤาษีโคบุตรนะครับท่านก็ได้ สอนวิชาต่างๆ ให้ทศกัณฐ์ ทั้งศิลปะสอนอุปเทเลกลต่างๆวิชาอาคมต่างๆพอทศกัณฐ์นี่ก็หัวไวนะ ถ้ามาคิดดูแล้ว ทศกัณฐ์ก็คือนนทุกนนทุกมาเกิดนะครับนะก็ แต่ก็อย่างว่าเนี่ยนนทุกถ้าเราจะพูดแล้วนนทุกมันเป็นยักษ์มีหน้าที่ล้างเท้านางฟ้าเทวดา นนทุกมันจะ มีสมองดีอย่างนั้นเลยนะก็อย่างว่าเนี่ย ก็ถูกท้ากันกับพระอิกับพระนารายณ์ ก็เลยจำเป็นต้องให้ความรู้หน่อยให้หัวมันสมองดีหน่อยว่างั้นเถอะ ก็มาเรียนวิชากับท่านฤาษีโคบุตร หลังจากเรียนเสร็จแล้วได้ความรู้วิชาเสร็จก็ อยากจะออกไปเที่ยวป่า ก็เลยลดเลี้ยวเที่ยวชมสุมามานเบ่งบาน ช่อช้อยอยู่สวัย สาวหยุดนางแย้มแก้มใบ มะลิซ้อนหงอนไก่ประยง กรขวาขวาหักกิ่งแก้ว ซ้ายเด็ดนมแมวมหาหงส์ พิกุลกุหลาบคันทรงกาหลง สารพีจำปี ร้อยลิ้นอินจันตุ้มตะ <coughs> เพ่งปรางลางศาสตร์พวงว่าทุเรียนมังคุดละมุดสีดา ลำไยพวาหน้าชมไม้ม่วงพ่องผล สุขหา ใบงามชื่นชื่นรื่นรมกันนิกากาลเกตสุกลม เที่ยวชมทั้งสะปทุมาน ลินจงจงกลนีแย้ม อุบลแนมแกมผักชูก้าน ประพาสเล่นเป็นสุขสำราญในที่อุทยานพนาลีนี่คือ ทศกัณฐ์หลังจากที่ เรียนวิชากับฤาษีโคบุตรแล้วก็มาพัก ก็บังเอิญตรงนี้นะครับมันเป็นสวนของ พระอรชุน ก็มีคนดูแลสวนอยู่ก็ประมาณพระอรชุนนี่ก็อยู่สถิตอยู่ที่ยังยอดคีรีจักรวาล ก็พอครบเจ็ดวันก็มาเยี่ยมก็มาดูสวนที ก็ปรากฏว่ามาถูกเอามาพบสวนถูกหัก กิ่งก้านผลหมากรากไม้ เขาใครมาทำสวนวะ ดูไปดูมาเอา เหลือบไปเห็นขุนยักษ์สิบเสียนสิบพักขบขัน โกธาว่าโวยกุมพันนามกรมึงชื่อไร อันซึ่งสุริยวงศ์วงศาอยู่พลาแห่งหนตำบลไหน จึงอาจองค์ทนงใจมาหักกิ่งไม้ในอุทยานกู ไม่เกรงกลัวกูผู้ทรงสิทธิ์ทศทิศเรื่องชื่อลือหาน นี่คือพระอรชุน เมื่อเจอทศกัณฐ์ที่มาหัก หักกิ่งไม้มากินผลไม้ในสวนโดยที่ ถ้าเราจะพูดแล้วเนาะผลไม้ล่างที่ผมอ่านมาเนี่ย ที่อ่านฟังทุเรียนมังคุดละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวอย่างเงี้ย แทนที่จะ กินเล่นด้วยเลยนะก็ นะก็ปล่อยให้มันสุกหามต่อแต่ทศกัณฐ์ไม่ใช่ก็ไปหัก นะครับหักต้นไม้หักไม้ต่างๆทำให้ได้รับความเสียหายพระอรชุนเจ้าของสวนมาเห็นก็ โกรธแล้วก็ถามว่าเฮ้ย ไอ้นี้มันแปลกๆว่าไอ้ยักษ์ตัวนี้ทำไมมันมีสิบหน้ายี่สิบก้อน ก็เลยร้องไปถามว่าเองชื่ออะไรวะนะ